ลืมรังไม้เก่าๆไปได้เลยนะคะ ตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนกับตอไม้ที่มีมอสขึ้น หรือว่าเป็นก้อนหิน <laughs> นี่นะคะ ชื่นใจจ้ะ ดูค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ชื่นใจไหม สวัสดีจ้าผักกาดหอมสวีเดนจ้า วันนี้มาดูแลสวนดอกไม้หน้าบ้านสักนิดนึงนะคะ คุณเลมโบ้ซื้อดอกไม้มาให้อีก3แพ็คนะคะ จากที่ซื้อ3แพ็คคราวก่อนผักกาดหอมก็เอามาแยกปลูกแขวนไว้ที่ระเบียงนะคะ จ้าแบบนี้จ้า อันนี้ด้วยนะคะ จ้าอันนี้ด้วยค่ะ แล้วก็นี่นะคะ วันนี้อากาศติด-9นะคะ ตอนเช้าคุณเลมโบ้ออกไปทำงาน ถังน้ำเป็นยังเป็นก้อนน้ำแข็งอยู่เลยจ้าพี่น้องผักกาดหอมไม่ได้เอามือจับนะคะ ดูความหนาของน้ำแข็งค่ะ ก็นิ้วกว่านะ ในถังนี้ <laughs> นี่ค่ะ นี่คือในถังน้ำที่ สวนดอกไม้หน้าบ้านของเรานะคะ ความหนาวระดับนี้เลยจ้ะตั้งกล้องไม่ได้นะคะ นี่ผักกาดหอมใส่ซองโทรศัพท์อยู่ค่ะ ตั้งกล้องดับตั้งกล้องดับ ก็จะแยก ดอกไม้นะคะ ลง กระถาง ถังนี้เลยค่ะ กระถาง <laughs> คอกไม้ค่ะ คุณเลมโบ้ไปเอามาจาก ในป่าที่ป่าเรานี่แหละค่ะ แกจะเอามาเผาผักกาดหอมบอกไม่ต้องเผา ฉันขอไว้เป็นแปลงดอกไม้ เลยเอามาตั้งตรงนี้ แล้วเดี๋ยวจะจัดดอกไม้นะคะ ก็ ค่ะ เตรียมดินอินทรีย์แล้วจ้า เดี๋ยวขอปลูกดอกไม้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมจ้าว่าสวนดอกไม้ของเรา คืบหน้าไปถึงไหนแล้วจ้า ไปเก็บมอสมาจากก้อนหินแล้วก็ตอไม้แห้งๆรอบๆสวนของเรานะคะ มาสร้างกระถางดอกไม้ของเราจ้ะ กระถางหรือรังไม้เนี่ยมันลึกไปดอกไม้ของเราเราดูแล้วว่ารากเขาไม่ได้ลึกค่ะ เราก็ใช้ขี้เลื่อย หรือสะเก็ดไม้รองพื้นก่อนนะคะ เดี๋ยวมันก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยทิ้งไว้นานๆนะคะ ว่าด้านบนเรา จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์จ้ะ คุณเลโบกลับมาจากทำงานแกมาช่วยปักหลักให้จ้ะ ปักหลักเพราะว่าเวลาเราดึงสายยางไปรดน้ำฝั่งโน้นมันจะได้ไม่ชนมอสของเรานะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ แค่วางไว้เฉยๆค่ะดอกไม้ค่ะ ตอนนี้ก็เอามอสมา ล้อม อุ้ยลูกสาว งานปลูกดอกไม้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้คุณลัมโบ้มาตอกหลักให้ค่ะ การสายยางชนมอสจ้ะ เป็นไงคะ ชื่นตาชื่นใจไหม ลืมลังไม้เก่าๆไปได้เลยนะคะตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนกับตอไม้ที่มีมอสขึ้นหรือว่าเป็นก้อนหิน <laughs> นี่นะคะชื่นใจจ้ะ มอสเขียวเขียวเขียว <laughs> กับดอกไม้หลากหลายสีนะจ๊ะ เราก็ได้มุมรีวิวใหม่แล้วจ้ะ คุณเลมโบบอกว่าเอ๊ะคุณคิดได้ยังไงทำไมถึงออกมาอย่างนี้ <laughs> สวยจังค่ะก็ไม่รู้สินะ คุณป้าอิงลิชก็มาชมเรื่องการเอาไม้ที่มีมอส มาวางเนี่ยค่ะ นะคะมอสถึงเขาจะถูกแสงแดดแสงลมหนาวยังไงเขาก็มีเสน่ห์ของเขาค่ะนี่เห็นไหมคะ จากมอสเขียวๆก็เป็นมอสแบบนี้ค่ะถ้าถูกฝนถูกความเย็นขึ้นมาเดี๋ยวเขาก็ฟื้นค่ะ ค่ะอันนี้ก็อีกไม่นานก็จะ เปลี่ยนสี <laughs> เพราะอันนี้ไปเอามาจากป่า ของเราด้านในมันติดทานน้ำไงคะ มันก็จะเขียวๆแบบนี้ชื่นใจไหมจ๊ะพี่น้องจ๋า งานปลูกงานสร้างมันก็เป็นงานศิลปะชนิดหนึ่งเนาะค่ะก็ขอขอบคุณสำหรับกำลังใจจากพี่น้องทุกท่านจ้ะก็ขอบคุณค่ะสำหรับพลังบวกใน คำชมนะคะค่ะคุณลัมโบ้ก็ชมค่ะพี่น้อง FC ก็ให้กำลังใจค่ะก็ได้รับพลังบวกก็จะได้มีกำลังใจ ค่ะสร้างสรรค์สิ่งดีงามจากธรรมชาติมาฝากกันเรื่อยๆนะจ๊ะ วันนี้เราก็ได้มุมรีวิวใหม่ให้แล้วจ้ะทีนี้ก็มาดูดอกไม้รอบๆนะคะ ค่ะถึงคุณพี่คะคนันนะคะค่ะที่ ทำให้ผักกาดหอมมีแรงบันดาลใจที่จะสร้าง สวนดอกไม้ขึ้นมาเพราะว่าคุณพี่ขอให้ปลูกในแว็กฮุชหรือในเรือนกระจกนะคะแต่ว่าผักกาดหอม ไม่เอาดอกไม้ไปลงในแปลงผักค่ะก็เลยมาจัดตรงนี้ให้นะคะ จ้ะก็มอบให้ทุกท่านเลยค่ะแต่ว่าถ้าใครขอมาพิเศษหน่อยก็จะ จัดให้พิเศษหน่อยค่ะจริงๆแล้วก็พิเศษทุกท่านเลยจ้ะ ค่ะนี่นะคะก็แปลงเดิมค่ะจากถัง ทิ้งล้างเก่าๆเอาไว้นะคะผักกาดหอมก็มารื้อฟื้นดิน แล้วก็ลงสเนอร์ดรปป้า หยดหิมะหาดารารัตน์ โพสลินยา รอมสเลิกกระเทียมป่ามีกระเทียมป่า3กอนะคะตอนนี้ จะดูริมๆนะคะ นี่ กอที่2ริมนี้ก็กอที่3ก็คือเอามาจากที่มันแห้งๆอยู่บนที่สูงนะคะพอเอามาลงที่ชุ่มๆเขาก็ ชื่นบานขึ้นมาเห็นไหมคะเราก็ได้ใบเขียวๆจากกระเทียมป่านี่แหละมาประดับ ค่ะเขียวเหลือง ค่ะเป็นไง โอเคไหมชื่นใจยัง ดอกไม้ปริศนาของเรา จะเริ่มมาแล้วนะคะดอกไม้ป่าของเราจะมีหลากหลายสีนะคะเพราะว่าเราจะไปเลือกเอาใน กลุ่มที่เราจำได้ค่ะ ว่ามันมีหลากหลายสีค่ะแต่ว่า ยังไม่ได้บอกชื่อแต่ก็มีคนรู้แล้วล่ะค่ะว่ามันคือดอกอะไรนะคะ ดอกไม้ป่ามีช่อยาวๆค่ะปลูกครั้งเดียวนะคะเขาก็จะขึ้นให้เราทุก ฤดูกาล <laughs> ไม่ต้องปลูกใหม่ เพราะอะไรถึงเลือกดอกไม้ชนิดนี้มาปลูกนะคะก็เพราะว่าเป็นความชอบเฉพาะตัวด้วยค่ะแล้วก็ปลูกครั้งเดียวแล้วเขาก็ มีหลากหลายสีคือเห็นที่ไหนก็ต้องจอดรถถ่ายรูปละค่ะวันนี้เรายก ดอกไม้ป่ามาไว้ในบ้านของเราเลยจ้ะ ใครที่รู้ก็เก็บไว้ในใจก่อนนะคะ <laughs> แต่คุณสาลี่รู้แล้วนะคะค่ะไทย บอกมาถูกเป๊ะเลยค่ะตั้งแต่ยอดเท่าหัวไม่ขีดก็เก่งนะ FC เก่งๆฉลาดทั้งนั้นค่ะน่ารักน่ารักจ้ะ ลุ้นกันต่อไปนะ ลมแรงมากค่ะลมแรงมาก ลมแรงนี่ค่ะมุมนี้ค่ะตรงนี้เป็นเงานะคะภาพไม่สวยค่ะถ้าสวยจริงๆต้องเป็นตอนเช้าจ้ะแต่ไม่ไหวหนาวจัดจ้ะ อ้าวเกือบลืมมุมนี้ค่ะหญ้าเฟิร์นของเราเห็นไหมคะ ชื้นตัวขึ้นมาเลยค่ะแต่หญ้ามอสก็ถูกแดดถูกลม ความหนาวมาเยอะค่ะเขาก็ไปแบบนี้เขาก็มีเสน่ห์ของเขานะคะถึงยังไงเขาก็ไม่ตายค่ะ <laughs> เพราะนี่มันเป็นเมืองของเขาอยู่แล้ว ค่ะตรง มุมนี้นะคะขอนไม้แห้งๆของเราค่ะดู หามอสก็จะมีหลากหลายสีเลยค่ะ รอให้เขาสดชื่นในช่วงฤดูของเขานะคะอุ้ยมันจะฟินมาก ค่ะรากไม้ของเราก็ทำความสะอาดเอาไว้รอน้องออร่อนมารีวิวให้แม่แม่พ่อพ่อ <laughs> FC ของน้องออร่อนชมนะจ๊ะจัดมุมไว้ให้หลานรีวิวค่ะได้มี คลิปสวยๆภาพสวยๆมาฝาก FC ของน้องออร่อนจ้ะ จะดูมอสนะคะเห็นไหมคะถูกนงถูกน้ำนะคะที่เกาะอยู่ต้นอักหรือว่าต้นสะเดาฝรั่งจ้ะเขียวขึ้นมาเลย ใครผ่านไปผ่านมาก็ดูนะคะเพราะว่า มันก็เป็นจุดเด่นพอสมควร <laughs> เพราะบ้านเราอยู่ติดถนนถนนอยู่ติดกับบ้านจ้ะ น้องนกชนกนันถามว่าบ้านมาก่อนถนนหรือถนนมาก่อนบ้านบ้านมาก่อนถนนนะคะถามคุณเลมโบ้แล้วจ้ะ บ้านมาก่อนถนนค่ะเขาก็มีบ้านมีที่กันอยู่ตรงนี้แล้วก็ถนนขอตัดผ่านนะจ๊ะ นี่จ้ะพุ่มดอกไม้ปริศนาของเราค่ะ แล้วเขาก็จะมีดอกทุกช่อ ทุกช่อ ทุกดอกเลยค่ะ ดูจ้ะพี่น้องจ๋าเขากำลังฟื้นตัวนะคะ โอ้โหสดชื่นอะ <laughs> ดีใจดีใจฟื้นทั้งหมดเลย มาสามป่านะคะ เราไปจำได้ว่าป่าไหนเป็นสีอะไรอะไร แล้วก็รวมๆกันเราก็เอามาลงค่ะ มันจะสวยมากหลายสีเป็นช่อยาวๆ <laughs> จากมุมเก่าๆ <laughs> เราก็จัดให้มีมุมสวยงามขึ้นมา เพราะว่ากำลังใจจากพี่น้อง FC นะคะ โอ้ย ดูค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ชื่นใจไหม มีแก้วกาแฟหรือแก้วน้ำชาตั้งอยู่ตรงนี้ ว้าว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  มาแอบดูมอสเขาสดชื่นอยู่ข้างตอไม้นะ ดูค่ะ ค่ะ แปลงมุมดอกไม้บนนี่ก็รอดอกไม้ตามฤดูกาลด้วยนะคะ แต่ก็ยังพอมีที่จะเอามาแทรกๆไว้ให้ลดหลั่นความสูงของดอกไม้นะคะ ค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ ขอให้มีชีวิตสดชื่น แจ่มใสเหมือนดอกไม้บาน <laughs> ในเมืองหนาวที่บ้านสวนของเราในประเทศสวีเดนนี่จ้ะ จะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า